ดวงชะตาชาวปีระกาหรือปีไก่เดือนนี้ บทนำเส้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลง เดือนนี้เปรียบเสมือนจุดเปลี่ยนผ่านสำคัญสำหรับชาวปีระกา ราวกับนกไก่ป่าที่กำลังค่อยๆ ปรับตัวจากความมืดมิดของยามเช้าตรู่เพื่อเตรียมต้อนรับแสงทองอันอบอุ่นของพระอาทิตย์ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดวงดาวส่องแสงให้เห็นเส้นทางชีวิตชัดเจนขึ้น พลังงานที่หลับไหลอยู่ในตัวคุณกำลังจะปลุกเร้านำพาไปสู่ความสำเร็จในหลายๆ ด้าน ธาตุทองที่เป็นธาตุประจำปีของคุณกำลังส่องสว่างยิ่งกว่าปกติในช่วงนี้ทำให้คุณมีเสน่ห์และความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น นิสัยที่ฉลาดเฉลียว กล้าหาญและเปิดเผยตรงไปตรงมาของคุณ จะกลายเป็นจุดแข็งสำคัญที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จ ด้านการงาน ความเจริญรุ่งเรืองที่รออยู่ เดือนนี้เปรียบเสมือนฤดูเก็บเกี่ยวสำหรับการงานของชาวปีระกา การทำงานเป็นทีมที่ต้องใช้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน จะประสบความสำเร็จตามแผนที่วางเอาไว้ มีคนให้การต้อนรับและช่วยเหลือเป็นอย่างดี ความสามารถในการวิเคราะห์ และไหวพริบที่เฉียบขาดของคุณ จะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา หากคุณเป็นพนักงานประจำ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่งานในมือเริ่มเห็นผลเป็นรูปธรรม โครงการที่คุณดูแลอาจได้รับการชื่นชมจากผู้บริหารระดับสูง อาจมีโอกาสได้เดินทางไปทำงานที่สำนักงานใหญ่ หรือไปฝึกอบรมเพิ่มทักษะ ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด แคมเปญที่คุณดูแลอาจมีผลตอบรับดีเกินคาดทำให้ได้รับมอบหมายให้ดูแลงานใหญ่ขึ้น สำหรับผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่ลูกค้าเก่าจะกลับมาใช้บริการและมีลูกค้าใหม่เข้ามาเรื่อยๆ อาจได้พบเจองานแห่งชีวิตที่รักและชอบทำมาตั้งแต่วัยเยาว์เป็นภูมิปัญญาจากครอบครัวของเราเอง หากครอบครัวคุณมีธุรกิจเก่าแก่ เดือนนี้อาจเป็นจังหวะที่เหมาะสมในการขยายกิจการหรือทำการตลาดใหม่ อย่างไรก็ตาม ให้ระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะการแสดงความคิดเห็นที่อาจฟังดูเป็นการวิจารณ์ นิสัยชอบพูดตรงไปตรงมาของคุณ อาจทำให้บางคนรู้สึกไม่สบายใจ แต่ถ้าใช้วาจาอย่างนุ่มนวลและมีเหตุผล จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจและยอมรับได้ง่ายขึ้น ด้านการเงิน การบริหารอย่างชาญฉลาด เรื่องการเงินของชาวปีระกาในเดือนนี้ จะมีทั้งโอกาสและความท้าทายปนกัน การวางแผนการเงินไว้อย่างดีตลอดปี จะทำให้คุณบริหารการเงินได้อย่างมั่นคง เพราะปีนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่ เงินที่คาดหวังอาจเข้ามาจากแหล่งที่ไม่คาดคิด เช่น โบนัสพิเศษจากงาน การขายของเก่าที่มีคุณค่าสูงกว่าที่คิด หรือการได้รับมรดกจากญาติผู้ใหญ่ เงินได้มาจากการทำงาน หยาดเหงื่อแรงงานของเราเองที่จะทำให้เรารวยช่วงนี้ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระวังจะสูญเสียไปให้กับบริวาร หรือคนที่ต้องรับผิดชอบ ระวังการใช้จ่ายให้ดีจะมีรายจ่ายนอกรายการเข้ามาเพียบ สถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นคือ คุณอาจได้รับการขอความช่วยเหลือทางการเงินจากเพื่อนสนิทหรือญาติพี่น้อง ด้วยนิสัยใจดีและเห็นอกเห็นใจพี่อื่นของคุณ อาจต่อตกลงไปโดยไม่ได้คิดถึงการบริหารเงินของตัวเอง ตัวอย่างเช่น เพื่อนอาจมาขอยืมเงินเพื่อลงทุนธุรกิจ หรือพี่น้องขอเงินช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาล การตัดสินใจครั้งนี้ต้องใช้ทั้งหัวใจและสมอง มีแววว่าได้ใช้จ่ายไปกับยานพาหนะใหม่ ถ้าออกรถแล้วนำมาใช้ในงานจะเฮงมาก หากคุณมีแผนการซื้อรถใหม่หรือเปลี่ยนรถ เดือนนี้เป็นจังหวะที่เหมาะสม โดยเฉพาะหากใช้รถเพื่อการทำงาน จะช่วยเพิ่มรายได้และสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ คำแนะนำสำคัญคือ ควรมีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย และตั้งเป้าหมายการออมที่ชัดเจน อย่าปล่อยให้อารมณ์หรือความเห็นใจมาครอบงำการตัดสินใจทางการเงิน ด้านความรัก คนโสดและคนมีคู่ สำหรับคนโสด จังหวะแห่งการเริ่มต้นใหม่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดาวรักส่องแสงให้กับชาวปีระกาที่ยังโสด คนใกล้ชิดอยากขยับความสัมพันธ์เป็นแฟน ลองเปิดใจคบหาดู คนที่เข้ามาใกล้ชิดคุณในช่วงนี้ อาจเป็นใครสักคนที่คุณรู้จักมานานแล้ว แต่ไม่เคยมองในแง่ของความรัก โอกาสพบรักอาจมาจากหลายทิศทาง หากคุณทำงานใหม่หรือเพิ่งย้ายแผนก อาจพบใครสักคนที่มีความคิดคล้ายๆกัน หรือหากคุณชอบเข้าร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์ อาจพบคนที่มีจิตใจเมตตาเหมือนกัน คนใกล้ตัวจะแนะนำหนุ่มสาวโสดเข้ามาให้ได้รู้จัก เตรียมสละโสดได้เลย สถานการณ์ที่น่าสนใจคือ คุณอาจได้รับคำเชิญไปงานแต่งงานของเพื่อน และที่นั่นเองที่คุณจะได้พบกับคนพิเศษ หรืออาจเป็นการไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อน แล้วมีคนใหม่เข้าร่วมด้วย ซึ่งทำให้เกิดการสนทนาและรู้สึกถูกคอกัน อย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องความเร่งรีบ นิสัยที่ชอบตัดสินใจเร็วของคุณ อาจทำให้มองข้ามรายละเอียดบางอย่าง การใช้เวลาทำความรู้จักกันอย่างถี่ถ้วน จะช่วยให้เข้าใจกันได้ดีขึ้น และป้องกันความผิดหวังในอนาคต สำหรับคนมีคู่ การสานสายสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น คนมีคู่ในเดือนนี้จะมีทั้งช่วงเวลาแห่งความหวานชื่น และช่วงที่ต้องใช้ความอดทนในการเข้าใจกัน รักหวานชื่น สดใส แนบแน่นในความสัมพันธ์ คู่ที่รักกันมายาวนาน ลองหากิจกรรมที่ชอบทำร่วมกัน เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือเริ่มต้นกิจกรรมใหม่ที่ทั้งคู่สนใจ พากันออกเดินทางแค่สองคนบ้าง อาจมีเรื่องดีแบบไม่คาดคิดมาให้คนทั้งคู่ การเดินทางท่องเที่ยวในเดือนนี้จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้น ไม่จำเป็นต้องไปไกล แม้แต่การไปพักผ่อนที่จังหวัดไกลเคียง หรือเที่ยวในเมือง ก็สามารถสร้างความทรงจำดีๆได้ อย่างไรก็ตาม ให้ระวังเรื่องการเอาชนะมองต่างมุม หลายครั้งเข้าก็จะทำให้เกิดความบาดหมาง จากคำพูดที่ไม่ทันคิดจะสร้างรอยร้าวที่ยากแก่การคืนกลับมาได้ นิสัยชอบถกเถียงด้วยเหตุผลของคุณ อาจเป็นปัญหาหากใช้ในที่ไม่เหมาะสม ตัวอย่างเช่น สถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นคือ เมื่อคู่รักมีความเห็นต่างเรื่องการวางแผนการออมเงิน หรือการตัดสินใจเรื่องใหญ่ เช่น การซื้อบ้าน การย้ายงาน หรือการมีบุตร ด้วยนิสัยที่ตรงไปตรงมาของคุณ อาจพูดออกไปโดยไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของคู่รัก ถ้ายังรักกันควรถนอมน้ำใจกันให้มาก อย่าปล่อยปละละเลยคนรัก เพราะอาจจะก่อให้เกิดปัญหามือที่สามได้ การแสดงความรักและความใส่ใจด้วยการกระทำเล็กๆน้อยๆ เช่น การซื้อของโปรดมาให้ การช่วยงานบ้าน หรือการหาเวลามานั่งคุยกันอย่างจริงจัง จะช่วยป้องกันปัญหาและเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแรงขึ้น สำหรับคู่รักที่คิดว่าจะแต่งงาน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการปรึกษาเรื่องการแผนการแต่งงาน หรือการหารือเรื่องการดูแลครอบครัวในอนาคต พลังงานความรักที่แข็งแกร่งในช่วงนี้จะช่วยให้ทั้งคู่สามารถวางแผนอนาคตได้อย่างมั่นใจ สรุปคือการเตรียมพร้อมสู่ความสำเร็จ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีสำหรับชาวปีระกา ด้วยธาตุทองที่ส่องสว่างให้กับทุกด้านของชีวิต ทำให้การงานก้าวหน้าการเงินมีเสถียรภาพและความรักเติบโตงดงาม สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้คือ การใช้ความฉลาดและไหวพริบที่มีอยู่อย่างเหมาะสม พร้อมกับการควบคุมอารมณ์และใช้วาจาอย่างนุ่มนวล นิสัยกล้าหาญและเปิดเผยของคุณจะเป็นจุดแข็งที่นำพาไปสู่ความสำเร็จ แต่อย่าลืมที่จะถนอมน้ำใจผู้อื่น และใช้ความอดทนในการเผชิญกับอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้น
การวางแผนที่ดีและการบริหารจัดการที่เหมาะสม จะทำให้เดือนนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่ยั่งยืนสำหรับชาวปีระกาทุกท่าน
ดวงชะตาชาวปีระกา ประจำเดือนนี้ เมื่อแสงอรุณส่องประกายผ่านหน้าต่างในยามเช้า เหมือนกับนิสัยของชาวปีระกา ที่มักจะตื่นเช้าและพร้อมเผชิญหน้ากับวันใหม่ ด้วยพลังความมุ่งมั่น เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่พิเศษสำหรับผู้ที่เกิดในปีระกา ดวงชะตาในเดือนนี้เปรียบเหมือนไก่ป่าที่กำลังขันแข็งแรงต้อนรับแสงแรกของวัน เต็มไปด้วยพลังบวกและโอกาสใหม่ๆ ที่รอให้คุณไปคว้าเอามา ภาพรวมดวงชะตาเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกสำหรับชาวปีระกา เหมือนกับใบไม้ที่เริ่มเปลี่ยนสีในช่วงต้นฤดูใบไม้ร่วง พลังงานรอบตัวคุณจะมีความสดใส และชี้นำให้เห็นทิศทางที่ชัดเจนกว่าเดิม หากคุณเป็นคนที่รู้สึกติดขัด หรือไม่แน่ใจในเส้นทางชีวิตมาระยะหนึ่ง เดือนนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ลักษณะเด่นของชาวปีระกา คือความเป็นผู้นำตามธรรมชาติ ความมั่นใจในตนเอง และความซื่อสัตย์จริงใจ คุณสมบัติเหล่านี้จะถูกทดสอบและเปล่งประกายออกมาอย่างเต็มที่ในเดือนนี้ แต่ขณะเดียวกัน คุณต้องระวังไม่ให้ความมั่นใจนั้น กลายเป็นความเย่อหยิ่งที่อาจสร้างปัญหาได้ ด้านการงานและอาชีพ ในด้านการงาน เดือนนี้เปรียบเหมือนการขันไก่ในยามเช้าที่ดังกังวานไปทั่วละแวก แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและความพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ สำหรับชาวปีระกาที่ทำงานเป็นพนักงาน คุณจะพบว่าตัวเองได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชามากขึ้น อาจมีโครงการสำคัญหรืองานใหญ่ถูกมอบหมายให้คุณดูแล ตัวอย่างเช่น คุณนภาพนักงานการตลาดปีระกา เธอได้รับมอบหมายให้นำทีมจัดทำแคมเปญใหม่ของบริษัท แม้ในตอนแรกจะรู้สึกกังวลเล็กน้อย แต่ด้วยความเป็นผู้นำตามธรรมชาติ เธอสามารถประสานงานกับทีมได้อย่างราบรื่น และผลงานที่ออกมาเกินความคาดหมายของทุกคนสำหรับผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการขยายธุรกิจ หรือลองผลิตภัณฑ์ใหม่ ความกล้าหาญและความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะได้รับการตอบสนองอย่างเป็นที่ยิ่ง ลูกค้าใหม่ๆจะเข้ามาหาคุณเหมือนผึ้งที่บินมาหาดอกไม้ที่บานสะพรั่ง อย่างไรก็ตาม ความระมัดระวังก็เป็นสิ่งจำเป็น อย่าให้ความสำเร็จที่มาอย่างรวดเร็วทำให้คุณประมาทหรือตัดสินใจเร่งรีบจนเกินไป ความเป็นไก่ที่ชอบขันเสียงดังอาจทำให้คุณพูดมากหรือแสดงความคิดเห็นไปมากจนไม่เหมาะสม โดยเฉพาะในที่ประชุมหรือการเจรจาที่สำคัญ เคล็ดลับสำหรับการทำงานในเดือนนี้คือ ฟังให้มากกว่าที่พูด แม้ว่าคุณจะมีความคิดเห็นที่ดีหลายเรื่อง แต่การรู้จักเวลาที่เหมาะสมในการแสดงออกจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากกว่า ด้านการเงิน การเงินของชาวปีระกาในเดือนนี้ เปรียบเหมือนแม่ไก่ที่กำลังฟักไข่ ต้องใช้ความอดทนและการดูแลอย่างใกล้ชิด แต่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ผลตอบแทนที่ได้จะคุ้มค่ากับการรอคอย รายได้ในเดือนนี้มีแนวโน้มที่ดี โดยเฉพาะจากงานหลักหรือธุรกิจที่คุณได้ลงทุนความพยายามมาระยะหนึ่ง สำหรับคนทำงานอาจมีโบนัสพิเศษหรือค่าตอบแทนเพิ่มเติมจากผลงานที่โดดเด่น บางคนอาจได้รับการเลื่อนตำแหน่งพร้อมกับเงินเดือนที่สูงขึ้น สำหรับผู้ประกอบธุรกิจ ยอดขายจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน ตัวอย่างเช่น คุณสมชายนักขายประกันปีระกา เขาใช้ความซื่อสัตย์และความจริงใจในการพูดคุยกับลูกค้า ไม่พยายามขายด้วยการหลอกลวงหรือบิดเบือนข้อมูล ผลที่ได้คือ ลูกค้าเก่าแนะนำคนรู้จักมาใหม่อย่างต่อเนื่อง ทำให้เขามีรายได้เกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ อย่างไรก็ตาม ด้านการใช้จ่ายต้องระมัดระวัง ความเป็นไก่ที่ชอบความสวยงามและของดีๆ อาจทำให้คุณใช้เงินไปกับของที่ไม่จำเป็นมากจนเกินไป โดยเฉพาะเสื้อผ้าเครื่องประดับหรืองานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆ การลงทุนในเดือนนี้ควรเลือกสิ่งที่มั่นคงและให้ผลตอบแทนระยะยาว หลีกเลี่ยงการเสี่ยงเกินไปหรือหลงเชื่อข้อมูลที่ยังไม่ชัดเจน ถ้าจะลงทุนอะไรควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน และเริ่มต้นด้วยจำนวนเงินที่ไม่กระทบกับค่าใช้จ่ายประจำ คำแนะนำสำคัญคือ สร้างกองทุนฉุกเฉิน ถึงแม้รายได้จะดี แต่การมีเงินสำรองไว้จะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจ และสามารถจัดการกับสถานการณ์ไม่คาดฝันได้ดีกว่า ด้านความรักและความสัมพันธ์ สำหรับคนโสด สำหรับชาวปีระกาที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้เปรียบเหมือนดอกไม้ที่กำลังบานสะพรั่งในสวน มีเสน่ห์ดึงดูดใจคนรอบข้างอย่างธรรมชาติ บุคลิกที่มั่นใจและความจริงใจของคุณจะเป็นจุดดึงดูดสำคัญ ที่ทำให้คนที่ใช่เข้ามาใกล้ชิดมากขึ้น โอกาสในการพบเจอคนพิเศษมีสูงมาก โดยเฉพาะผ่านกิจกรรมทางสังคม งานเลี้ยงของเพื่อนร่วมงาน หรือกิจกรรมอาสาสมัครต่างๆ ความเป็นผู้นำและความกล้าแสดงออกของคุณจะเป็นจุดเด่นที่โดดเด่น ตัวอย่างเช่น คุณมาลี ครูปีระกา เธอเข้าร่วมโครงการจิตอาสาช่วยเหลือชุมชน ที่นั่นเธอได้พบกับคุณวิชัย อาสาสมัครอีกคนที่มีจิตใจดีเหมือนกัน การทำงานร่วมกันทำให้พวกเขาได้รู้จักกันลึกซึ้งมากขึ้น และค้นพบว่ามีความเข้าใจกันได้ดีมาก อย่างไรก็ตาม ต้องระวังอย่าให้ความมั่นใจเกินไปจนกลายเป็นความเย่อหยิ่ง บางครั้งการแสดงความคิดเห็นเสียงดัง หรือการชอบเป็นจุดสังเกต อาจทำให้คนบางประเภทรู้สึกอึดอัด ลองฝึกการฟังและให้พื้นที่อีกฝ่ายได้แสดงออกด้วย เคล็ดลับสำหรับคนโสด คือ แสดงความจริงใจและเป็นตัวเอง อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ใครคนหนึ่งชอบ คนที่ใช่จะรักและยอมรับคุณในแบบที่คุณเป็น สำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวปีระกาที่มีคู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและเข้าใจกันมากขึ้น เหมือนต้นไผ่สองต้นที่เติบโตเคียงข้างกัน แต่ละต้นมีความแข็งแรงของตนเอง แต่เมื่ออยู่ด้วยกันก็สร้างความมั่นคงให้แก่กันและกัน ความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะมีความอบอุ่นและเข้าใจกันมากขึ้น โดยเฉพาะในการวางแผนอนาคตร่วมกัน อาจมีการพูดคุยเรื่องการแต่งงาน การซื้อบ้าน หรือการมีลูก ขึ้นอยู่กับว่าคู่รักของคุณอยู่ในช่วงไหนของความสัมพันธ์ ตัวอย่างเช่น คุณประยุทธ์และคุณสุนิสา คู่รักพีรกาที่คบกันมา สาม ปี พวกเขาตัดสินใจซื้อคอนโดร่วมกันในเดือนนี้ การตัดสินใจครั้งใหญ่นี้ทำให้พวกเขารู้สึกผูกพันและมุ่งมั่นต่อความสัมพันธ์มากขึ้น อย่างไรก็ตาม ความเป็นไก่ที่ชอบเรียกร้องความสนใจอาจส่งผลให้เกิดความขัดแย้งเล็กน้อย โดยเฉพาะเมื่อคุณรู้สึกว่าคู่รักไม่ให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของคุณเท่าที่ควร ความหึงหวงหรือความต้องการควบคุมอาจเพิ่มขึ้น สำคัญคือ ต้องเรียนรู้การประนีประนอมและให้อภัย ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้มาจากการที่ฝ่ายหนึ่งชนะอีกฝ่ายหนึ่ง แต่มาจากการที่ทั้งคู่ชนะไปด้วยกัน เคล็ดลับสำหรับคนมีคู่คือ สื่อสารด้วยความรักและความเข้าใจ เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น อย่าใช้ความโกรธหรือการใส่ร้าย แต่ลองนั่งคุยกันอย่างสงบและหาทางออกร่วมกัน คำแนะนำสำหรับชาวปีระกาในเดือนนี้ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวผลจากความพยายามที่ผ่านมา แต่ขณะเดียวกันก็เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น จงใช้ช่วงเวลานี้ในการเสริมสร้างความมั่นใจและการพัฒนาตนเอง อย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดี โดยเฉพาะเรื่องการออกกำลังกายและการพักผ่อน ความเป็นไก่ที่ชอบลุกก่อนใคร อาจทำให้คุณใช้พลังงานไปมากจนเกินไป การนอนหลับที่เพียงพอและการทานอาหารที่มีประโยชน์จะช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจและความกระตือรือร้นอย่างต่อเนื่อง ในเรื่องสังคม จงใช้ความสามารถในการเป็นผู้นำอย่างสร้างสรรค์ ช่วยเหลือคนรอบข้าง และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ความดีที่คุณทำจะกลับมาหาคุณในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการทำงาน ความสัมพันธ์ที่ดี หรือความสุขใจ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจดจำได้ว่า ความมั่นใจและความจริงใจเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่คุณมี และเมื่อคุณใช้มันอย่างถูกต้อง มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริง ขอให้ชาวปีระกาทุกคนมีเดือนที่เต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จและความรักที่ยั่งยืน
ดวงชะตาชาวปีระกาประจำเดือนนี้ เมื่อแสงแรกของเดือนนี้ส่องประกายลงมาอย่างผู้ที่เกิดในปีระกา ดูเหมือนว่าจักรวาลจะกำลังเตรียมของขวัญพิเศษมาให้ ราวกับเสียงไก่โคยามเช้า ที่ปลุกให้ทุกคนตื่นขึ้นมาเริ่มต้นวันใหม่ ดวงชะตาของท่านในเดือนนี้ก็เป็นเหมือนการปลุกให้ศักยภาพที่หลับไหลอยู่ข้างในตัวท่าน กลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้ง สำหรับชาวปีไก่ที่มักจะมีนิสัยละเอียดรอบคอบ มีความเป็นผู้นำตามธรรมชาติ และชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อย เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่พลังงานทั้งหมดเหล่านั้น จะได้รับการเสริมแรงทำให้ท่านเปล่งประกายออกมาได้อย่างเต็มที่ในทุกด้านของชีวิต ในด้านการงาน การบินสูงของนกตัวเก่ง ในโลกของการงานเดือนนี้ ชาวปีไก่จะพบว่าตนเองกำลังอยู่ในจุดที่ดาวดวงต่างๆ เรียงตัวให้โอกาสทองคำมาเคาะประตู ราวกับการที่ไก่ป่าได้พบกับเมล็ดข้าวหลากสีสันที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้นป่าใหญ่ ท่านจะได้พบกับโอกาสใหม่ๆที่หลากหลายและน่าสนใจ สำหรับผู้ที่ทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ เดือนนี้จะเป็นช่วงที่หัวหน้างานหรือผู้บริหารจะสังเกตเห็นความสามารถของท่านมากขึ้น ความละเอียดรอบคอบที่เป็นจุดเด่นของชาวปีไก่ จะทำให้ท่านได้รับมอบหมายงานสำคัญที่ต้องใช้ความแม่นยำสูง เหมือนกับการที่ช่างนาฬิกาต้องใช้ความประณีตในการประกอบชิ้นส่วนเล็กๆ ให้เป็นเครื่องจักรที่ทำงานและอย่างสมบูรณ์แบบ ตัวอย่างเช่น คุณสมชายวัย สามสิบห้า ปี ที่ทำงานในแผนกการเงินของบริษัทแห่งหนึ่ง ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าแผนกในเดือนนี้ หลังจากที่เขาสามารถจัดการปัญหาเรื่องงบประมาณที่ซับซ้อนได้เป็นระบบ หรือคุณสุดาวัย ยี่สิบแปด ปีที่เป็นนักออกแบบกราฟิก ได้รับโปรเจกต์ใหญ่จากลูกค้าต่างประเทศ เพราะผลงานของเธอมีความโดดเด่นในเรื่องของรายละเอียดและความสวยงาม สำหรับผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ลูกค้าใหม่จะเข้ามาหาท่านมากขึ้น ทำบอกต่อจากลูกค้าเก่าจะทำให้วงการรู้จักคุณภาพการทำงานของท่าน เหมือนกับเสียงไก่โห่ที่ดังไปทั่วหมู่บ้าน ทำให้ทุกคนรู้ว่าแสงอรุณกำลังจะมาถึง อย่างไรก็ตามชาวปีไก่ควรระวังเรื่องการใส่ใจในรายละเอียดมากจนเกินไป จนอาจทำให้งานเสร็จช้ากว่าที่กำหนด ควรหาจุด balance ระหว่างความสมบูรณ์แบบกับการทำงานให้เสร็จตามเวลา ด้านการเงิน ฝนทองที่โปรยปราย เมื่อพูดถึงเรื่องการเงินในเดือนนี้ ชาวปีไก่จะรู้สึกเหมือนกับเกษตรกรที่เพิ่งเก็บเกี่ยวข้าว ในฤดูที่ผลผลิตดีเยี่ยม ท่านจะพบว่าเงินทองจะไหลเข้ามาหาท่านจากหลายทิศทาง ไม่ใช่แค่รายได้หลักเท่านั้น แต่ยังมีรายได้เสริมที่ไม่คาดคิดมาด้วย รายได้จากการทำงานหลักจะมีเสถียรภาพที่ดี และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากการได้รับการประเมินผลการทำงานที่ดี หรือจากโบนัสพิเศษที่บริษัทให้ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว ยอดขายจะเพิ่มขึ้นอย่างน่าพอใจ โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการบริการ อาหาร หรือสินค้าที่ต้องใช้ความละเอียดในการผลิต ตัวอย่างเช่นคุณมานีวัย สี่สิบสอง ปี ที่เปิดร้านขายขนมไทยโบราณ พบว่ายอดขายในเดือนนี้เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากการที่ลูกค้าชื่นชมรสชาติที่แท้จริง และการตกแต่งที่สวยงาม หรือคุณวิทยาวัย สามสิบเก้า ปี ที่ลงทุนในหุ้น พบว่าพอร์ตการลงทุนของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากจากการเลือกหุ้นที่มีพื้นฐานดี นอกจากนี้ชาวปีไก่อาจจะได้รับเงินจากแหล่งที่ไม่คาดคิด เช่นการได้รับของขวัญจากญาติพี่น้อง การได้รับเงินคืนจากภาษี หรือการได้รับรางวัลจากการประกวดแข่งขันต่างๆ เหมือนกับการที่นักล่าสมบัติค้นพบขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่โดยไม่ได้ตั้งใจ อย่างไรก็ตามด้วยความที่ชาวปีไก่มีนิสัยประหยัดและรอบคอบในการใช้จ่าย เดือนนี้จึงเป็นช่วงที่เหมาะสมที่จะวางแผนการลงทุนระยะยาว หรือการออมเงินเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า แต่ควรระวังการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยที่อาจทำให้เงินหาย การจัดการเงินในเดือนนี้ควรเหมือนกับที่เกษตรกรเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ที่ดีไว้สำหรับฤดูปลูกหน้า ส่วนหนึ่งเก็บไว้ใช้ในปัจจุบัน ส่วนหนึ่งเก็บไว้สำหรับอนาคต ความรักบุตรกวีแห่งหัวใจ ในด้านความรักเดือนนี้ชาวปีไก่จะพบว่าหัวใจของตนเองเหมือนกับสวนดอกไม้ที่กำลังผลิบานออกมาอย่างสวยงาม พลังงานความรักที่แผ่ออกมาจากตัวท่าน จะดึงดูดใจคนรอบข้างได้อย่างอัศจรรย์ สำหรับคนโสด การเดินทางสู่ความรักแท้สำหรับชาวปีไก่ที่ยังคงเดินทางเพียงลำพังในเส้นทางแห่งความรัก เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดาวดวงแห่งความรักส่องแสงมาอย่างท่านอย่างสว่างไสว ท่านจะพบว่าตนเองมีเสน่ห์และความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นทำให้คนรอบข้างมองท่านด้วยความชื่นชม โอกาสในการพบเจอคนใหม่จะมีมากมาย โดยเฉพาะในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับงาน หรือกิจกรรมที่ท่านมีความสนใจ เหมือนกับการที่ผึ้งตัวหนึ่งบินไปหาดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมหวานที่ดึงดูดใจ ความรักอาจจะเริ่มต้นจากมิตรภาพที่ค่อยๆพัฒนา ไปสู่ความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่า ตัวอย่างเช่น คุณนิรมนวัย สามสิบเอ็ด ปี ที่เป็นคนโสดมานาน ได้พบกับคุณชายวัย สามสิบสาม ปี ในงานอบรมที่บริษัท เริ่มต้นจากการสนทนาเรื่องงานก่อน แล้วค่อยๆ ค้นพบว่าทั้งคู่มีความสนใจในเรื่องเดียวกันมากมาย หรือคุณกิตติวัย ยี่สิบเก้า ปี
ที่ได้รู้จักกับคุณแก้ววัย ยี่สิบหก ปี ผ่านทางแอปพลิเคชันออนไลน์ และพบว่าทั้งคู่มีความคิดที่ลงตัวกันอย่างน่าอัศจรรย์ อย่างไรก็ตาม ชาวปีไก่ควรระวังไม่ให้ความเป็นผู้นำและความชอบการควบคุมของตนเอง ไปรบกวนความสัมพันธ์ใหม่ ควรเปิดใจให้อีกฝ่ายได้แสดงความคิดเห็น และทำตัวตามธรรมชาติ การเป็นตัวของตนเองอย่างแท้จริง จะดึงดูดคนที่เหมาะสมมาหาท่านสำหรับคนมีคู่แล้วการฟื้นฟูความสัมพันธ์สำหรับชาวปีไก่ที่มีคู่ครองแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูและเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แกร่งกว่าเดิม เหมือนกับที่ต้นไม้ใหญ่ได้รับน้ำฝนในฤดูที่เหมาะสมทำให้กิ่งก้านใหม่ผลิใบอ่อนออกมาสดเขียว คู่ที่เคยมีปัญหาหรือความขัดแย้งกันมาก่อนหน้านี้ จะพบว่าการสื่อสารระหว่างกันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความเข้าใจที่เคยหายไปจะกลับคืนมา และทั้งคู่จะสามารถมองเห็นจุดดีของกันและกันได้มากขึ้น สำหรับคู่ที่กำลังคิดจะขึ้นขั้นเป็นสามีภรรยา เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะคุยเรื่องอนาคตร่วมกัน การวางแผนชีวิตคู่ การหารือเรื่องการแต่งงาน หรือการซื้อบ้านร่วมกัน จะมีความคืบหน้าที่ดี ตัวอย่างเช่นคุณสมปองและคุณนวลชวี ที่คบกันมา ห้า ปี ได้ตัดสินใจผูกพันวิวาห์ในเดือนนี้ หลังจากที่ได้คุยกันอย่างจริงจังเรื่องอนาคต และพบว่าทั้งคู่มีเป้าหมายในชีวิตที่ไปในทิศทางเดียวกัน หรือคุณไพโรจน์และคุณสุจิตราที่แต่งงานกันมา สิบ ปี ได้ไปเที่ยวกันครั้งแรกในรอบหลายปี และค้นพบว่าความรักที่มีให้กันยังคงแรงกล้าเหมือนเดิม อย่างไรก็ตามคู่ที่มีความสัมพันธ์กันมานาน อาจจะต้องระวังเรื่องความเบื่อหน่ายหรือความรู้สึกที่จืดจาง ควรหาวิธีสร้างความตื่นเต้นใหม่ๆให้กับความสัมพันธ์ เช่นการไปเที่ยวที่ใหม่ การลองทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกัน หรือการให้ของขวัญที่มีความหมายพิเศษ สรุป การเตรียมพร้อมสำหรับวันข้างหน้า เมื่อสิ้นสุดเดือนนี้ ชาวปีไก่จะมองย้อนกลับไปแล้วพบว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต เหมือนกับที่ไก่ป่าเก็บรวมเมล็ดพันธุ์ดีๆไว้สำหรับฤดูหน้า การงานที่เจริญก้าวหน้า การเงินที่มีเสถียรภาพ และความรักที่เบิกบาน ล้วนเป็นผลมาจากความมุ่งมั่น ความละเอียดรอบคอบ และการใช้ชีวิตอย่างมีสติของท่าน พลังงานบวกที่ท่านสร้างขึ้นในเดือนนี้ จะเป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องนำทางให้ท่าน เดินไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่กว่า ดังนั้นจงใช้เวลาในเดือนนี้อย่างเต็มที่ เปิดใจรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา และอย่าลืมขอบคุณจักรวาลที่ส่งความดีงามมาให้ ความสำเร็จของชาวปีไก่ในเดือนนี้ จะเป็นเหมือนเสียงไก่โหดที่ดังก้องไปทั่วฟ้า ประกาศให้โลกรู้ว่า ผู้ที่มีความมุ่งมั่นและใจซื่อจะได้รับการตอบแทนอย่างงดงาม